ปัจจุบันเทรนด์ของร้านกาแฟได้หาจุดขายใหม่ๆให้กับตัวเอง โดยเฉพาะการทำกาแฟแบบ Slowbar ที่เน้นการใช้อุปกรณ์การชงกาแฟที่ไม่ใช้ไฟฟ้า และใช้แรงมือของคนในการสกัดกาแฟออกมาในกรรมวิธีต่างๆ ตามอุปกรณ์ที่ใช้ เช่น ดริป เฟรนช์ เพรส โมกาพอต และอื่นๆ ดังนั้นร้านกาแฟรูปแบบ Slowbar MokaPot เป็นธุรกิจหนึ่งที่กำลังได้รับกระแสนิยมและถูกใจคอกาแฟเป็นพิเศษ จากความสำคัญดังกล่าววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจึงได้พัฒนาหลักสูตรธุรกิจร้านกาแฟรูปแบบ Slowbar MokaPot เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาและส่งเสริมทักษะอาชีพได้เรียนรู้ธุรกิจร้านกาแฟรูปแบบ Slowbar MokaPot ใช้เป็นช่องทางในการสร้างรายได้เสริมจากอาชีพหลักและมีงานทำอย่างยั่งยืน หลักสูตรการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจร้านกาแฟรูปแบบ Slowbar MokaPot เรียนอย่างไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ เนื้อหาหลักสูตรการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจร้านกาแฟรูปแบบ Slowbar MokaPot เน้นการศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจกาแฟในรูปแบบต่างๆ ความรู้เกี่ยวกับชนิดพันธุ์กาแฟและการคัดเลือกเมล็ดกาแฟ วัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการชงกาแฟ การชงเมนูพื้นฐานของกาแฟสด การสร้างสรรค์เมนูกาแฟ หลักการตลาดสำหรับร้านกาแฟรูปแบบ Slowbar MokaPot คุณสมบัติของผู้เข้ารับการศึกษาประกอบด้วยประชาชนทั่วไปและผู้สนใจ สามารถฟัง พูด อ่าน เขียน ภาษาไทย มีความสนใจเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจกาแฟ เพื่อการประกอบอาชีพ เอกสารประกอบการสมัครประกอบด้วย หนึ่ง ใบสมัคร สอง สำเนาบัตรประชาชน หนึ่ง ฉบับ สาม รูปถ่าย หนึ่ง นิ้ว จำนวน หนึ่ง รูป สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มเรียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าสมัคร สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อสอบถามพี่นาเดียกลุ่มงานแผนและงบประมาณ โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า อย่าลืมมาสมัครกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ